สบายดีเวิร์สผูสุกข้นอีกแล้วจ้าเมือ่ขอนิพาเขาขั้วอรัสิย่างมูให้กินพี่น้องสิผสมเหล่าจีนก่อนฟ้าหนึ่งมันจากสีด้รยลุดสาเนพี่น้องหอมหอมสีย่างมูอื นี่โอ้ชิตกแตกาากูจกมันงาพี่น้องเห็นบ่สซีมันเหมือนจังหน่อยใส่หน่อยนึงก็ได้กินกินหอมหอม,อม,มกเอ็เราจีนสื่อเราจีนเห็ดอาหารกับเขาเห็ดกับเขาเลยพี่น้องโอ้ย Lúc sau Lan ngang tốt đẹp. Mom, ừ, chị tốt đẹp. Mmm, ừ, kín món. Long kín nga naman nga, anh em mát mùa bay kaday đẹp, hino. Ta mama nó nga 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 แต่ว่าเราจีนหันกับน้ำมันงาหันใช้มาใส่ตอนก่อนชิย่างไงนะมันจังสีไรดูดสะพี่น้องกินมันจังสีออกมาพูดกินหอมพี่น้องพี่น้องอย่างเลยเหมอือนกุ้ยมวยกินหอมๆพี่น้องเลย ຖ້າກິນເດີ້ພີ່ນ້ອງຖ້າກິນນกันເດີ້ໂອໂຫຍກິນເດົາຈີນກະນ້ໍາມັນງາສຸດຍອດເດີ້ສຸດຍອດສຸດຍອດຫມູນີ້มันຊິມີຫມູ3ສັນຫມູຕິດມັນແດ່ເນນ พี่น้องไก่ซุกนเนัวนทานกินน้ำกันเด้อบัดสีกินตัดตำบักทั่วพี่น้องเลยเดี๋ยวเบิ่งก่อนยิ้วเขาแห้งบัดสีตำบักทั่วท่านหรือบอก จดจวดด้วยพี่น้องเลยเ้ยอันนี้กับหิกผิอย่างโกีอังเขาเรียกว่าิกหยวกว่้หมกผอีพริกวนบอกเหมือนกินไปล้วลูกหนึ่งแดงเลือดดูเขียวยเอามาอย่างกินกับเนาะซุกเดรดี่พี่น้องโอลฮัลโหลฮัล <c> โ <oughs> <c oughs> ่ลฮฮย ผสมเหล่าจีนกับน้ำมันงะจีเป็นขากันพี่น้องเลยลองเห็ดด้วยก็เบ,บพวกเนื้อยยาอยางยันแน่นอะ่ะต่วอันนี้เป็นสีนมู อากาศเย็นๆเนาะพี่น้องเลยตือเนี่ยมานั่งอย่างกินเนโอ้ยเขากันรับชิดายบุ้มีเขาเนียวพี่น้องพี่ข่าลุกไปตลาดย่ีงยำเสาะนอนตื่นสวย dạng bớt thôi kim phú điểu không xây dạng bố bớt lọc thì nó ไอ้ซุกกระพี่นอ้องไปกันเนื้อพี่น้องเนื้อบันนี้ร์เนียไอ้ซุกกระห้องมากพี่นอ้อง ไปกันเด้อบายบายสบายดีวัดสุโขทศคณนอยู่ดีมีแห่งกันวัดสุโขทศคณ์เด้อจ้าเมองแย่งสุขภาพกันเด้อบายบายจุ๊บ